พระเจ้าตากสินมหาราชทรงกู้ชาติบ้านเมืองไว้ให้ทรงค่า เป็นกษัตริย์ยอดนักรบครบปรีชางามสง่าเกียรติประวัติอย่างชัดเจน เป็นต้นทุนต้นทางสร้างสรรค์ชาติมหาราชยอดนักรบได้พบเห็น อนุสรณ์สถานนี้ที่จะเป็นดุจดังเช่นเกียรติสถานยาวนานไป ขอบพระคุณท่านอาจารย์ธนิศร์ ศรีกลิ่นดีศิลปินแห่งชาติที่มาบรรเลงขลุ่ยเพื่อเป็นการถวายราชสดุดีแด่องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เบื้องหน้าอุโบสถวัดสังกิจจารามครับ